มาต่อกันด้วยเลี่ยมรูปถ่ายฝากหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ เริ่มต้นนะครับ เอารูปถ่ายที่เพื่อนๆจะทำนะครับ มาเปิดบล็อกตัวเมียก่อนนะครับ เปิดบล็อกตัวเมียก่อนนะครับเพื่อนฟังไม่ผิดนะครับ เราจะวาดชิดรูปถ่ายเลยนะครับ เพื่อนๆทำตามเลยนะครับ เอารูปถ่ายของเรานะครับมาแล้วก็วาด บนไม้อัดเปิดบล็อกสามมิลลิเมตรนะครับ เป็นการเปิดบล็อกตัวเมียก่อนนั่นเองนะครับ วาดชิดๆเลยนะครับ นะครับ วาดตามรูปทรงของรูปถ่ายของเรานะครับ รูปถ่ายมารูปแบบไหนเราก็ ทำรูปแบบนั้นเลยนะครับ ครับ เน้นนะครับ เอาชิดๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเลี่ยมฝากหน้ากันนะครับ แล้วเราก็หาไม้บรรทัดก็ได้คมๆ หรือไม่ต้องก็ได้นะครับ ขีดเข้าไปประมาณหนึ่งไส้ดินสอนะครับ ขีดเข้าไป ในเส้นนะครับ ประมาณหนึ่งไส้ดินสอนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ คือมันจะต้องฟิกกว่ารูปเมื่อกี้นี่เอง นะครับ เห็นไหมฮะ ผมจะขีดเข้าไปหนึ่งไส้ดินสอแค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่ลึกเข้าไปเป็นมิลนะครับ ไม่ใช่นะครับ แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้เขาฟิตกว่าเดิมนะครับ แล้วเราก็ ไปฉลุ ออกนะครับ ฉลุเส้นในนะครับ เพื่อนอย่าออกนอกเส้นนะครับ จุดนี้ต้องระวังนะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่กล้าหรือว่าไม่ชำนาญก็ใช้อะคริลิกสี่มิลได้นะครับ ขั้นตอนนี้สำหรับการเปิดบล็อกตัวเมียนะครับ เพื่อนๆลองเอารูปถ่ายเมื่อกี้มาเทียบดูนะครับ มันจะต้องเข้าไม่ได้นะครับ รูปถ่ายจะเข้าไม่ได้นะครับ จะเหลื่อมนิดนึงนะครับ นี่คือบล็อก บล็อกตัวเมียที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเหยาะกาวร้อน ขั้นตอนนี้ผมทำ ย้อนให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีนะครับ นี่ครับ หยอดกาวร้อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นขุยนะครับ ให้มันคมนะครับ เวลากดออกมามันจะใสนะครับ เหยาะแกนในด้วยนะครับ หลังจากที่เราตะไบเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ พอแห้งๆนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนู่นนี่นั่น ปล่อยเข้าแห้งประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับ ก็สามารถ มาขัดนิดๆหน่อยได้แล้วนะครับ เราจะใช้บล็อกตัวผู้นะครับ เป็นอะคริลิกสองมิล <coughs> สองมิลนะครับเพื่อนๆ จะเป็นใสหรือเป็นสีก็ได้นะครับ ขอแค่เป็นสองมิลก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไปขัดนะครับบล็อกตัวเมียแล้วก็นะครับเตรียมไว้นี่ผมใช้ยี่ห้อนี้ครับแพนกลาสเห็นเพื่อนๆถามมาว่าใช้อะคริลิกยี่ห้ออะไรนะครับแพนกลาสนะครับ ครับ โดยปกติแล้วยี่ห้อไหนก็เหมือนกันแหละครับเพื่อนๆเลือกใช้ดูนะครับอันไหนที่พอใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณสักพักพอกาวร้อนแห้งนะครับเราจะใช้ตะไบนะครับที่ท้องปิงหรือท้องแบนนะครับ มาขัดนะครับเพื่อเอาพวกขี้กาวร้อนหรือว่าขี้ ขี้เลื่อยนะครับที่ติดอยู่นะครับทำให้ ฝากดของเรานี่เรียบนะครับสำหรับบล็อกตัวเมียตัวนี้นะครับ เราต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับเห็นไหมครับใช้ตะไบท้องปิมนะครับถูๆไปนะครับแล้วมันก็จะเรียบ นะครับเวลากดออกมามันก็จะเนียนนั่นเองนะครับเพื่อน แล้วก็นะครับกากระดาษทรายนิดนึงนะครับ เพื่อความละเอียดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปแทงข้างในนะครับ ใช้ตะไบละเอียดนะครับจุดนี้นะครับตะไบละเอียดนะครับแทงเอาขี้กาวร้อนออกสักนิดนึงนะครับ เวลากดออกมามันจะได้สวยนะครับอันนี้ผมเพิ่มเติมให้นะครับ ย้อนย้อนเพิ่มเติมนี่ครับ วางตะไบตรงๆนะครับ ไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวานะครับเอาตรงๆดิ่งๆลงเลยนะครับ เพื่อความคมนะครับเห็นไหมฮะ แค่นี้เองครับเพียงแค่ขัดเจ้าตัวพวกขี้กาวร้อนออกแค่นั้นเองครับ นี่ครับ ตะไบละเอียดคมๆใส่ลงไปเลยครับเพื่อน อย่าให้ไปกินเนื้อออกมาเยอะนะครับไม่ได้นะครับคือเอาแค่ขี้กาวออกเฉยๆเนี่ยครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำไงปาดน้ำยาประสานอะคริลิกสักนิดนึงนะครับเพื่อความเนียนนะครับ มันเป็นสูตรผมเองนะครับน้ำยาประสานอะคริลิกที่เราแบ่งไว้นะครับนี่เห็นไหมปาดแค่นี้เองครับ แล้วน้ำยาประสานอะคริลิกเขาไปเจอกาวร้อนนะครับเขาจะไปซีลกันให้มันเนียนขึ้นนะครับ นี้เวลากดออกมาเนี่ยชิวๆแล้วครับสบายๆเนียนตากันเลยครับ เสร็จแล้วครับบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งมิลหน่อยๆของเรานะครับ แล้วเราจะมาทำตัวผู้ ตัวผู้ก็ใช้อะคริลิกสองมิล ครับ ปากกาเปิดบล็อก นะครับ ปากกาเปิดบล็อกที่เราทำไว้นะครับ นี่เพื่อนๆทำตามขั้นตอนอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเปิดข้างใน ก็ได้หนึ่งมิลนะครับก็ได้ระยะช่องไฟหนึ่งมิลหน่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับบล็อกตัวผู้ขีดนะครับเบี่ยงข้างเดียว เดี๋ยวมาดูว่าทำไมเบี่ยงข้างเดียวนะครับเบี่ยงข้างเดียวเราจะได้รู้ว่า อันไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับบางทีมันทำสองข้างมันมันใสมันมองเห็นกันมันสับสนนะครับบางทีมันก็ต้องเพ่งเลยฮะ ถ้าลูกศร เงี่ยงอยู่ทางขวาเนี่ยคือด้านด้านหน้านะครับ นะครับเห็นไหมครับเราก็ไปขัดไปแต่งมานะครับ แต่ถ้า ลูกศรมันมาทางซ้ายแสดงว่าพลิกมาด้านหลังเห็นไหมครับ บางทีนะครับ นี่ครับเป็นมุมมองเล็กๆน้อยๆนะครับครับ การขีดเงี่ยงเดียวเนี่ยมันจะช่วยเราได้นะครับถ้าเงี่ยงออกทางขวาเรารู้เลยว่าเออนี่มันด้านหน้านี่หว่าเออนี่ด้านหลังนี่หว่าเออ นี่ครับ ว่างั้นนะครับ นะครับผ่านไปสำหรับการเปิดบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับก็เพื่อนๆก็ทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าขอแกนสีดำก็จัดไปนั่นเอง นำชิ้นงานรูปถ่ายของเรานะครับ <coughs> มาวาดชิดๆนะครับ วาดชิดๆไว้ก่อนนะครับเพื่อน วาดชิดๆนะครับ ครับ นี่ครับ วิธีการนี้เรียกว่าฝากหน้านะครับเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรานะครับในสมัยโบราณนะครับเรามาประยุกต์ ดัดแปลงเพิ่มเติมให้งานออกมาได้มีประสิทธิภาพนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งรูปแบบในการเลี่ยมรูปภาพนะครับแต่ผมยังมีให้เพื่อนๆอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายทอดมา ทีละคลิปทีละคลิปนะครับ แกนก็วาดชิดๆเหมือนเราวาดแกนปกตินะครับเพื่อนๆก็นึกภาพออกนะครับว่าเราเหมือนเราวาดเข้าแกนเหรียญนะครับ จะต้องไม่หลวมนั่นเองนะครับ นี่ครับ คือรูปสามารถเข้าได้แบบฝืดๆโก่งๆนะครับเห็นไหมครับ คือไม่หลวมนะครับเพื่อนถ้าใส่แล้วหลวมปุ๊ดลงไปนี่ใช้ไม่ได้นะครับ คือเราตะไบวงในนะครับให้รูปถ่ายไม่หลวมนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับถ้าเพื่อนๆทำลักษณะนี้ใส่รูปลงไปแล้วเขาไม่หลุดไม่หลวมนี่ถือว่าใช้ได้นะครับผ่านนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาทำการ เอาเพื่อนๆไปกดฝามาเสร็จเรียบร้อยนะครับดูอันไหนฝาหน้าฝาหลังให้ดีด้วยนะครับ เราจะมาเดินฝาหน้าก่อนนะครับเดินฝาหน้าก่อน นะครับ นี่เช็ดทำความสะอาด เดินฝาหน้าก่อนนะครับเล็งให้ดีนะครับสัดส่วนให้เท่ากันให้ตรงให้เป๊ะนะครับเห็นไหมฮะ มัน เดี๋ยวผมจะเดินด้วยใบมีดนะครับที่มาจากเคเบิลไทนะครับ เดี๋ยวจะเดินให้เพื่อนๆดูว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถเดินได้ทั้งงานเลนและก็งานปกตินั่นเองนะครับ เอาชนิดที่ว่าถ้าเพื่อนๆมีแล้วก็เบ็ดเสร็จนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมี จุดที่มันบังขึ้นมานะครับเห็นไหม จากขั้นตอนการเปิดบล็อกตัวเมียเมื่อกี้นะครับ เวลาเรากดตัวผู้ออกมานะครับมันจะมีสันขึ้นมาบังนะครับเพื่อป้องกันรูปถ่าย ดันมาข้างหน้านั่นเองนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ การเดินน้ำยาก็นะครับปกติเราจะให้มันไปบรรจบที่หัวถ้าในกรณีที่จะเร่งการแต่งหัวบัวนะครับ ผมก็จะใช้สูตรแบบที่เดินให้เพื่อนๆชมเมื่อกี้นะครับคือการติดเทอร์โบการแต่งหัวบัวนั่นเอง เนี่ยอย่าลืมนะครับเศษอะคริลิกหนึ่งมิลเหน็บนะครับสูตรของเรานะครับ สูตรของเราที่ไม่มีใครทำ นะครับ นะครับเริ่มแล้วก็ใช้เจ้าน้ำยาตัวปกตินะครับฉีดช่วงท้ายนะครับช่วงล่างขึ้นก่อนนะครับนะฮะ ฉีดปื๊ดไปเลยครับ ไปแบบสบายๆเลยครับเพราะว่าไม่มีวัตถุมงคลใดๆตอนนี้กลายเป็นนะครับพระร่วงไปแล้วนะครับ ครับค่อยๆเติมซ้าย เติมขวานะครับอย่าลืมไว้พื้นที่สำหรับส่วนผสมของเจ้าตัวกาวร้อนนะครับช่วงหัวบัวนะครับ นี่เติมซ้ายเติมขวานะครับ นี่สูตรนี้น้ำยามันจะมารอที่คอที่คอของชิ้นงานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรางัดไว้สูงนะครับ จัดไปเลยครับ เอ ซี ผสมกาวร้อนนะครับช่วงบนปื๊ดนู่นครับ นี่ถอดเศษอะคริลิกออกหนีบ นี่เรียบร้อยครับเราจะได้นะครับงานช่วงหัวบัวที่มีกาวร้อนผสมและเราสามารถจะทำงานด่วนได้นั่นเองนะครับ ถึงจะไม่งานด่วนก็สามารถทำให้หัวบัวเรา มันกระชับมันแน่น มันสามารถแต่งได้ดีกว่านั่นเองนะครับ นี่ครับเหตุที่ผมไม่เดินกาวร้อนเจ้าตัวนี้เต็มใบเพราะว่ามันอาจจะส่งผลการ เกาะตามใบมีดใบอะไรของเราได้นะครับซึ่งมันต้องมานั่งแคะยากนะครับ เพราะว่าเราฉีดขั้นตอนนี้ใบมีดเราถอดออกก่อนหมดแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้ลูกท้ายนะครับดันหน้าเข้าไปอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ รูปถ่ายที่เราได้ทดลองใส่ก่อนหน้านั้นเห็นไหมครับเพื่อนๆค่อยๆดันแค่นี้เองครับเนี่ยนี่ครับ เขาก็จะฟิตใช่ไหมครับ แต่ยังนะครับ ดันเข้าไปนี่แล้วก็ก็ใช้เศษอะคริลิกก็ได้เลยอะไรก็ได้นะครับดันช่วงขอบขอบเห็นไหมครับ ดันช่วงขอบขอบให้เข้าไปชนกระจกฝาหน้านะครับ เนี่ยครับเขาก็จะไปกระชน เจ้าช่วงฝาหน้าได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีการที่ว่าเขาจะยุบหลุดเข้าไปในกระจกหน้าไม่มีครับเพราะว่าเราเปิดบล็อก ลักษณะกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเขาจะไปอยู่ในตำแหน่งที่มันล็อกพอดีเลยนะครับสำหรับการฝากด้านหน้านั่นเองนะครับเพื่อน นี่ครับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเราในการเลี่ยมพระที่ ทิ้งไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอดกันนะครับครับเพื่อนใช้ไปเลยครับไม่มีการหลุดนะครับไม่มีการดิ้นหลุดแน่นอนครับ นี่ครับหลังจากเดินน้ำยาเสร็จปุ๊บเราสามารถใส่รูปลงไปได้เลยนะครับไม่ต้องรอว่าให้น้ำยาแห้งนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับสามารถใส่ไปได้เลยนะครับ นี่ครับ มันเป็นวิธีง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆนำไปใช้แล้วก็ มันมีประสิทธิภาพได้ดีเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากครับวิธีนี้นะอันนี้น้ำยาล้นข้างบนไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ หนักมือไปหน่อยนะครับ แล้วเราก็มาเดินฝาหลังปกตินั่นเองนะครับ <coughs> จบเลยครับแค่นี้เองครับ นี่ครับคือการฝากหน้านะครับรับประกันแน่นครับไม่มีหลุดนะครับเพื่อนๆจะตีลังกา แต่งหรือว่าเจียอะไรก็ไม่มีหลุดครับรับประกันได้นะครับ ฝาหลังเราก็เดินปกติเดินเบาๆอย่าให้น้ำยามันทะลักเข้าไปข้างในรูปภาพนะครับเดี๋ยวมันจะไปเลอะเอานะครับ นะครับ เหมือนเดิมเดินจากท้ายนี่ครับ ถ้าเราต้องการงานด่วน เราต้องเดินจากท้ายแล้วไปจบที่หัวบัวเดี๋ยวเจอสูตรกาวร้อนเข้าไปนะครับแต่งหัวบัวได้เร็วเลยครับเห็นครับ เวลาเราบีบตัวหนีบนะครับใจเย็นๆนะครับ ตัวนี้เป็นใบมีดที่ทำจาก cable tie นะครับ นี่ครับผมจะเดินให้เพื่อนๆได้ชมหลายๆรอบเลยว่าเจ้าใบมีดที่ทำจาก cable tie เนี่ยมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ ศูนย์จุดสาม เลยแล้วครับ นี่ครับ จุดเดียวเบ็ดเสร็จนะครับเพื่อนๆ ใครซื้อแล้วก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียใจครับมีครับกาวร้อนผสม เอ ซี ไปแล้วครับบึ้ม สบายสบายเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเสร็จบักกล้องด้องเลยครับ วิชามารอีกแล้วครับงานนี้นะครับ กาวร้อนโชว์ผลงานได้ เหนือเมฆเลยครับเห็นไหมฮะ นี่ครับสูตรฟ้าผ่าเปี้ยงเลยครับ สูตรน้ำยาของเรา ทิ้งไว้ตัวนี้ผมทิ้งห้านาทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาแต่งนะครับ นี่ครับเทคนิคก็มี เท่านี้เองครับสำหรับการฝากหน้านะครับแล้วเพื่อนลองไปฝึกดูนะครับดูย้อนไปอีกทีนึงนะครับจะได้ไม่งงนะครับวิธีการเปิดบล็อกตัวเมียก่อนนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับแล้วเพื่อนๆไปทำเลยครับไม่มีทางหลุดนะครับมันจะช่วยให้งานรูปถ่ายของเพื่อนๆง่ายนะครับแล้วเป็นการทำงานที่ไม่เบื่อไม่เซ็งนะครับเป็นการทำงานที่ มีประสิทธิภาพเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้นะครับกับการฝากหน้า แต่เดี๋ยวผมยังมีการเดินฝากหน้าแบบถ้าเป็นงานเลนให้เพื่อนได้ชมนะครับเลนแบบบางๆหรือว่าเลนแบบสไตล์เก่าๆก็ทำกันนะครับ ว่ามีลักษณะการทำยังไงก็คล้ายๆอย่างนี้ครับและจะง่ายกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเพื่อนๆเพราะไม่ต้องเปิดบล็อกนั่นเอง ซึ่งเราทำเป็นเดินแบบหน้าเรียบหลังเรียบนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับมันยังมีอีกหลากหลายรูปแบบนะครับ ค่อยๆปล่อยกันทีละคลิปทีละคลิปไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยๆทำตามไปเรื่อยๆนะครับอันไหนมันดูแล้วมันสามารถทำให้งานของเราออกมาได้ รวดเร็วหลากหลายนะครับเราก็ทำนะครับเพื่อลูกค้าไปนะครับมีหลากหลายวิธีนะครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้ก็ถือว่าง่ายเลยนะครับการฝากหน้านะครับแกนใสก็เหมือนกันทำเหมือนกันปกติเนี่ยแหละครับไม่ว่าแกนใสแกนสีนะครับ ทำรูปแบบเดียวกันนะครับ รับประกันไม่มีหลุดครับเพื่อน รับประกันเลยนะครับวิธีนี้ไม่มีหลุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับผ่านไปสักนาทีหนึ่งเราก็ใช้ไฟฟู่ลนช่วงหัวนะครับเห็นไหมครับลนช่วงหัวนะครับ ช่วงที่จะแต่งหัวบัวเท่านั้นนะครับอย่าไปลนที่อื่นไม่ต้องครับไม่จำเป็นครับ เพราะเราจะเทอร์โบที่หัวนะครับกาวร้อนนี่ก็ถือว่าเทอร์โบแล้วนะครับลนไฟเพิ่มไปอีกนะครับ มันก็จะเซตตัวได้เร็วขึ้นอีกเป็นทวีคูณนั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวงานนะครับที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยครับคลิปเมื่อกี้เห็นไหมครับใสแม้วเลยครับ ใสแจ๋วเลยครับสำหรับหัวบัวที่เป็นงานด่วนนะครับที่ทำด่วนนะครับ นี้ ตั้งใจทำมาให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะครับว่าสำหรับการทำด่วนเนี่ยหัวบัวที่ได้จากการเติมกาวร้อนลงไปเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ ครับ เยี่ยมเลยครับ เพื่อนเอาไป โซโล่หน้าร้านได้เลยนะครับ เนี่ยครับสูตรฟ้าผ่ากระจุยกระจายนะครับเนี่ยครับสีเจ้าตัวน้ำตาลเมื่อกี้ครับ มนเนียนใสกิ๊กนะครับปัดง่ายขัดง่ายเลยครับ นี่ครับใช่หมดเลยครับเนี่ย ครับรออะไรครับฝึกเลยครับเพื่อน อืม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับเนี่ยหลังจากห้านาทีหกนาทีไปนะครับนี่คือตอนที่ ผมแทงตะไบนะครับแล้วก็ใช้เจ้าตัวเครื่องขัดกระดาษทรายขัดให้เพื่อนดูนะครับนี่ก็ประมาณสิบนาทีให้หลังนะครับนี่ประมาณสิบนาทีให้หลังนะครับยังสามารถแต่งได้ขนาดนี้นะครับนี่ครับขัดกระดาษทรายแล้วแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วมาได้ขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องลองไปทำเองเลยนะครับคำตอบมันอยู่ที่ตอนเพื่อนๆลงมือทำนั่นเองนะครับ นี่นะเราก็แต่งขอบข้างซ้ายขวาก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นมาแต่งหัวบัวอีกทีนะครับเวลามันก็จะได้กินกินมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีเวลาเซตตัวเห็นไหมครับ นี่ครับรูปถ่ายฝากหน้านะครับเทคนิคง่ายๆทำง่ายๆนะครับแล้วใช้งานได้ดีนะครับไม่มีหลุดครับ การันตีว่าภาพไม่มีหลุดไม่มีดิ้นไปไหนครับ นี่ครับ สบายๆเลยครับนี่การแต่งถ้าเกิดช่วงแหลมๆแล้วก็ทำลักษณะนี้นะครับเพื่อที่ไม่ให้หัวบัวเรามันรีบไปนะครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากเดี๋ยวผมจะลงให้เพื่อนได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ